สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้า นั่งลงได้
ขอบคุณครับคุณครู
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องช่วงเวลาและการลำดับเหตุการณ์ ณ ตอนนี้เขาเรียกว่าเวลาอะไรคะ เช้าสายบ่ายเย็นมืดค่ำ ณ ตอนนี้เวลาอะไรเอ่ย
บ่าย
เวลาอะไรคะ
บ่าย
บ่ายโมง แล้วบ่ายโมง แล้วตอนนี้เรากำลังทำอะไร
เรียน
กำลังเรียน ตอนนี้บ่ายโมงแล้วเรากำลังเรียนนะคะ ต่อมาครูจะมีภาพให้ดู ตัวเองดูที่ภาพนี้ ตัวเองว่าสองภาพนี้แตกต่างกันยังไงคะ
มันมืดกับมันเช้า
มันมืดกับมันเช้า และตัวเองดูภาพนี้ ชาม อันนี้ชามสีอะไร
เขียว
อันนี้ล่ะคะ
ขาว
สีขาว แปลว่าอันนี้ชามเขียว อันนี้ชามขาว ครูจะมีกิจกรรมมาให้หนูพูด มันจะเป็นกิจกรรมที่พูดยากมาก
โอ้ my
บางคนพูดเก่งสุดๆ แต่มาเจออันนี้ ตายเลย พูดไม่ได้ มันพูดยังไงคะครูแอม ดูนะคะ ภาพแรกเป็นชามเขียว ชามเขียวเนี่ยเขาจะคว่ำตอนเช้า ส่วนชามขาวจะคว่ำตอนค่ำ คว่ำคือยังไง
ตอน
คว่ำไม่ใช่ค่ำ คว่ำแปลว่าอะไรคะ ตอนแรกมันหงายอยู่แล้วคว่ำล่ะ คว่ำลงถูกไหมคะ ชามเขียวคว่ำเช้า
ชามเขียวคว่ำเช้า
ถูกต้อง อันที่สอง ชามขาวคว่ำค่ำ
ชามขาวคว่ำค่ำ
ถูกต้อง ขออีกหนึ่งที ชามเขียวคว่ำเช้า
ชามเขียวคว่ำเช้า
อีกหนึ่งครั้ง ชามเขียวคว่ำเช้า
ชามเขียวคว่ำเช้า
ชามขาวคว่ำค่ำ
ชามขาวคว่ำค่ำ
ไหนลองพูดเป็นประโยคเดียวกัน ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวค่ำ
อ่ะ ทีนี้ยังพูดไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะให้มาฝึกพูดตอนท้ายคาบเรียน แต่คุณครูอยากรู้คำที่คุณครูให้พูด ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ มันมีเวลาไหนอยู่บ้าง
ตอน
เวลาอะไร เวลาเช้ากับเวลามืดอะคุณครู ในคำนี้ครูเรียกว่าเวลา ชามขาวคว่ำค่ำ แปลว่าเป็นเวลาอะไรคะ
ค่ำ
ค่ำ ตอนนี้คุณครูรู้แล้ว มีเวลาเช้ากับมีเวลาค่ำ คุณครูอยากรู้ ในช่วงเวลานอกจากตอนเช้ากับตอนค่ำ มีช่วงเวลาไหนอีกบ้าง
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
ตอนเย็น
ตอนเย็น ถูกต้อง
ตอนบ่าย
ต อนบ่ายถูกต้อง หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมมีเช้า แล้วก็
เย็นมืด
เที่ยงตอนกลางวันก็คือเที่ยง เช้า เที่ยง แล้วตอนนี้ตอนไหนนะ
บ่าย
บ่ายเสร็จแล้วตอนเราเลิกเรียนตอน
เย็น
เย็น และสุดท้ายตอน ค่ำคุณครูจะให้หนูช่วยเติม ไอ้ตรงจุดจุดจุดสีแดงที่คุณครูเว้นไว้ให้ว่ามันเป็นควรเป็นช่วงเวลาในตอนไหนดี เดี๋ยวครูพูดให้ฟังก่อน เขาบอกว่า ในเวลาจุดจุดจุดเวลาอะไรเนาะ ในเวลาจุดจุดจุดดวงอาทิตย์ขึ้น เราตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนเรียนหนังสือ ในเวลาไหนตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น
เช้า
ต่อมาในเวลาจุดจุดจุดเรารับประทานอาหาร เวลาไหน
เที่ยง
เที่ยงทุกพักเที่ยงกริ่งดังกริ่งเราไปแล้ว และในเวลาจุดจุดจุดเราเรียนหนังสือในห้องเรียนต่อมาเวลาอะไร ตอนนี้เวลาอะไร
ตอนเย็น
ตอนนี้เย็นแล้วเหรอเนี่ย2 โมง
เช้า
เวลาอะไรนะจ๊ะ
บ่าย
บ่าย ตอนนี้เรียกว่าเราเวลาบ่าย หมูอ้วนเวลาสำคัญไหมจ๊ะ สำคัญนะคะสำคัญยังไงอะ
สำคัญคือเราต้องรู้ร่างกายของตัวเอง เราต้องอ่านได้ของตัวเอง
เออ น้องยิ้มบอกว่าเราต้องรู้ร่างกายของตัวเอง เวลามันจะเป็นตัวกำหนด แต่วันนี้ครูมีเลมาให้ถุงใหญ่เบ้อเร่อเทอ เพราะว่าเราจะแบ่งกันกินทั้งห้อง ข้างในนี้มันจะมีมันฝรั่งอยู่ เป็นแผ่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 นกิจกรรมของเราในวันนี้ชื่อกิจกรรมว่า มันฝรั่งกาลเวลา ไหนเราพูดตามสิคะ มันฝรั่งกาลเวลา
มันฝรั่งกาลเวลา
แปลว่าในนี้มันต้องเกี่ยวกับอะไรแน่ๆ
ของเวลา
เกี่ยวกับเวลา แล้วเรารู้ไปแล้วว่าวันนี้คุณครูบอกว่าเวลามีช่วงเวลาไหนบ้าง
ตอนเช้า
เช้า
บ่าย
บ่าย เช้า เที่ยง บ่าย
เย็น
เย็น
กลางวัน
กลางวันไปแล้วไง กลางวันก็คือเที่ยง
มืดมืด
มืดหรือค่ำนะคะ ครูจะให้หนูได้จับคู่กัน โดยที่ยกตัวอย่าง จะให้หนูได้หยิบขนมไปคนละหนึ่งชิ้น ตอนนี้บอกกำลังหิวหิวเลยใครหิวบ้าง หิวมาก บอกเรียนมาทั้งวันหิวจังเลย มีขนมให้กิน เป็นขนมมันฝรั่งของเรา อุ้ยเป๊ะๆบอกว่าน้ำลายไหลแล้ว แต่ขนมของเรา มันกินจริงได้ไหม ไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างมันฝรั่งของครู เป็นเหมือนมันฝรั่งเลใครเคยเห็นเลหน้าตาแบบนี้บ้างมันฝรั่งในถุง เออแต่คุณครูทำออกมาในรูปแบบนี้เป็นชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิมถ้าความเป็นจริงขนมชิ้นใหญ่เท่านี้กินชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วไหมอิ่มแล้วแต่ความเป็นจริงชิ้นนั้นนี่เองครูเอามาขยายใหญ่ มันฝรั่งเราอันใหญ่เท่านี้ ใครจำได้พระอาทิตย์ดวงนี้มันช่วงเวลาตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายนะ
ตอนเที่ย
ตอนอะไรนะคะ
ง ตอนเที่ยง
ตอน เที่ยง เอาอันนี้คือตอนเที่ยง แล้วถ้ามีคนนึงเอาวัฒนะได้อันนี้หน่อยจ้ะ เดินทางกลับบ้านถ้าวัฒนะหยิบเลได้อันนี้มา วัฒนะจะไปจับคู่กับเพื่อนที่เขาอยู่ในช่วงเวลาไหน เดินทางกลับบ้านเราเดินทางกลับบ้านในช่วงเวลาไหนคะ
เย็น
ถูกต้องเวลาเย็นดังนั้น ถ้า น้องน้ำเนี่ยแหละอยู่ใกล้กัน น้องน้ำได้ช่วงเวลาเย็นครูกำลังอธิบายกติกาการเล่นนะคะ การเล่นจะมีเพื่อนที่ได้เป็นช่วงเวลา ไม่รู้จะได้ช่วงเวลาไหนน้ำได้ช่วงเวลาเย็น พี่วัฒนะได้เดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านจะไปจับคู่กับเวลาเช้าได้ไหม
มา
ตอนเช้าเราเดินทางกลับบ้านเลยไหมตั้งแต่เช้า เราเดินทางกลับบ้านตอนไหนคะ
เย็น
เย็นครูยกตัวอย่างเท่านี้ กติกาการเล่น คุณครูจะให้หนูมาสุ่ม หยิบมันฝรั่งในนี้ จะได้อันไหนก็ไม่รู้ จากนั้น เธอได้แล้วเธอคว่ำเอาไว้ ยังไม่ต้องเปิดดู อย่าให้ใครรู้ทั้งนั้น หยิบปุ๊บพึบคว่ำยังไม่รู้นะคะ เพื่อนไม่รู้ไม่มีใครรู้กับเราทั้งนั้น คว่ำเอาไว้ครูก็จะเดินไปกินมันฝรั่งหนึ่งชิ้นค่ะหยิบมันฝรั่งหนึ่งชิ้นเธอหยิบมันหนึ่งชิ้น แล้วก็คว่ำเอาไว้ จากนั้นครูจะจับเวลา และให้หนูวิ่งไปจับคู่กับเพื่อนที่สถานการณ์เป็นในช่วงเวลาเดียวกัน ยกตัวอย่างถ้าคนนี้ได้ดูทีวี วิ่งไปจับกับตอนเช้าเลยดีไหมตอนเช้าเราดูทีวีไหมคะ
ไม่
ไม่ดูแต่บางบ้านเขาอาจจะเปิดทีวีตอนเช้าก็เป็นได้ แต่เราเลือกอันที่มันควรจะเป็นมากที่สุด ส่วนมากปกติเนี่ยหนูก็จะดูทีวีตอนเย็นเนาะหรือไม่ก็ตอนค่ำเลิกเรียนไปแล้วกลับบ้าน เข้าใจใครเข้าใจยกมือขึ้น เขาให้ทำอะไรหนอ
พวกเราเขาไม่เข้าใจให้จับคู่
เขาให้จับคู่ยังไง
จับคู่ในช่วงเวลา
จับคู่ในช่วงเวลาว่าสถานการณ์เนี้ยควรจะอยู่ในช่วงเวลาไหน โอเคนะคะ
พร้อ
พร้อมไหมคะ
มแล้ว
และณตอนนี้ป.1 กำลังจะได้ลิ้มรสมันฝรั่งเล รสกาลเวลา แล้วดูซิว่าเขาจะรู้หรือเปล่า ว่าต้องจับคู่กับใคร หยิบไปแล้วทำยังไงต่อคะ
ปิด
ปิดเอาไว้ยังไม่ให้ใครรู้ทั้งนั้น อ่ะทั้งหมดลุกขึ้นค่ะ
นั่นไงผมเห็นแล้วนะ
แล้วเขาเปิดให้ดูด้วยยังไม่ไปนะคะ อยู่กับที่ตัวเอง ยังไม่เปิดด้วย เมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงเพลง ให้หนู ดูของตัวเองและวิ่งจับคู่หาเพื่อนโดยห้ามผลักกันนะคะ
รู้ไหมตัวเองค่ะ
ระวังนะคะ มีขอบโต๊ะขอบโต๊ะนะคะ เดินไปหาเพื่อนนะคะ
ผมเห็นตรงนี้ด้วย
แล้วดูซิว่าจะจับคู่ได้ถูกต้องไหม
ผมเห็นผม
ถ้าเพลงเริ่มเมื่อไหร่ ไปได้เลยนะคะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชูไม้เอื้อมดูสิเห็นไหม ใครพูดกับครูบ้าง
เวลาเย็นกินข้าวเย็นค่ะ เวลาเที่ยงร้านถาดข้าวค่ะ ตอนบ่ายผมเรียนหนังสือครับ
ในช่วงเวลาเราที่เราเรียนไปเนี่ยค่ะ มีช่วงเวลาไหนบ้าง สรุปให้หน่อย เช้า เอาเรียงตามลำดับเวลาเช้า เที่ยง บ่าย เที่ยงก็คือกลางวัน บ่ายแล้วก็เย็น แล้วก็ตอนมืดตอนค่ำตอนเช้าเราทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ เล่นตั้งแต่ตอนเช้าเหรอ แปรงฟัน
อาบน้ำ
อาบน้ำแต่งตัว
กินข้าว
กินข้าว
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน แล้วทำอะไรอีก
แต่งตัวเคารพธงชาติ
เคารพธงชาติ แล้วตอนเที่ยงล่ะคะทำอะไรบ้าง
กินข้าว
กินข้าว
ล้างผัก
ล้างถาด
ไปเล่น
เล่นกับเพื่อนได้สิแล้วตอนบ่าย ซื้อขนมด้วยตอนบ่ายกลับเข้ามาทำอะไรต่อ
เรียน
เรียนต่อเข้าห้อง แล้วก็พอจะเลิกเรียนทำอะไรคะ
กลับบ้านทำเวรปิดหน้าต่าง
ต้องทำอะไรก่อนทำเวรปิดหน้าต่างทุกอย่าง พอตอนเย็นทำอะไรอีก
กลับบ้าน
กลับบ้าน
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีคุณครูอาชัย หลังจากที่เราเรียนสรุปบทเรียนไปเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะมีใบงานให้ทำหน้าทำไหมคะ
มา
เป็นรูปอะไรเนี่ย
ครับ โดเรมอน
โดเรมอน ใบงานนี้จะเป็นเกี่ยวกับช่วงเวลา นี่คือภาพตอนไหนคะเนี่ย
ตอนเช้า
ตอนเช้าเราทำกิจกรรมมาให้หนูยกตัวอย่างมาหนึ่งกิจกรรม แล้วก็วาดรูปลงไปตอนเช้า เช่นบางคนบอกว่าแปรงฟัน บางคนบอกว่าเข้าแถว แล้วตอนเที่ยงกินข้าวหรือวิ่งเล่นกับเพื่อน ให้หนูยกตัวอย่างสถานการณ์ที่ตรงกับช่วงเวลานั้นๆมา เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
โอเค ได้แล้วเขียนชื่อด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างมีบรรทัดเขียนชื่ออยู่บรรทัดสุดท้ายเลย
ใบสวยๆระบายเข้มๆ ไม่ต้องรีบ